ครับคุยกับหัวหน้า
สวัสดีครับ
ซื้อใดมาใดขึ้นไหม
มันลงบ่ได้ สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ
บ่แม่นใดใดไหม
เอฟซี
เอาเงินให้ปีใหม่จักหมื่นนะ
ใดมาตั้งอยู่นี่แล้วก็คอย้อนลงไปใดเอาใด
โอ้โอ้
ซัมเมอร์มันพังซัมเมอร์มันพัง
ใดขึ้นไหมแล้วส่งไปพุ่นไหม
สิซื้อซัมเมอร์
บาดที่นี่ใดนี่หันซัวเขา
แค่นั้นล่ะ
ปิดน้ำแล้วทั้งพุ่นก็พังคือเก่าได้ เห็นอยู่เฮือนแล้วมันต่อไป
บ่ปิดแล้วหาแนวไปเขียนไว้อย่างดีบ่ไปปิดแล้ว
หนุ่ยจะเข้าใจยาก
ซันซีอันนั้นน่ะ
คือว่าพวกคนเขามาแล้ว
อืม
ชื่อชื่อเจ้าของ
บ่เข้าใจคือจังตัว
อืมแม่น
ปลาน่ะ
พี่เว้าเข้าใจบ่
ตัดตัด
ว่าน้ำอะไรไปหมุนทั่วที่ไปเลย
นี่คือจุดชนวน
นั่นละแล้วคราวนี้มันย้อนกลับ
ที่เกิดปัญหาใหญ่ครับพี่น้องครับ เสมิด
เออนี่ตัดตรงนี้รถนี่
บ่ทำงาน
ของป้ายืนอยู่ของป้าจับ
น้ำก็บ่ได้อาบ <laughs> บ่ทันได้อาบน้ำบ่มีผู้ใดอาบน้ำเด้ครับพี่น้องอยู่นี่
อาบแล้ว เขาให้สายมานำดิ
อาบแต่ผู้นี้ผู้เดียวนี่
เขาให้สายมานำดิ
<laughs> รอ
แมน
บ่แม่นได้แต่ซ้ำเมิดดิสายสายใหม่ดิ
นี่อาบแต่ผู้เดียวนี่มา
ที่ไหนมันมีคัตเตอร์
โอ้ย
แต่อยู่ในนี้บ่ทันได้อาบจักคนครับพี่น้องครับล้างหน้าบ่ได้ล้างเลย
มันเป็นสายเฉพาะมันนะ
แม่มันพูดยอดยอด
เออมันเขาให้สายมาพร้อม
โอ้โหเขาสายไฟเห็นบ่
ฟันออกไปเลย
แมนเพราะว่าสายช่วงนี้เป็นสายกั้นน้ำ
สายนี่สายมันสำหรับซ้ำเมิดเขาให้มาพร้อม
อืมอืมเขาต้องให้มาเพราะว่า
บ่มันกันน้ำลงไปได้น้ำ
อันนี้เขาใส่บ่ได้
แม่น
ทางที่ดีไปซื้อสายอันแบบแบบสายสีฟ้าบักแปลก
เมื่อคืนนี้ยังขับอยู่พออาทิตย์ก็อาจารย์บุตร
ของเป้ง
<laughs>
ตีหนึ่งวะ
โอ้ย
หลักหมื่นนะครับรู้ว่าจักหมื่น
พา พากันบวกจากเต็นท์มาเนี่ย
หมื่นขึ้นอยู่
บ่แล้วแต่ของ
ว่ามันคิวยังไม่คิวก็ดอกก็เดียไฟไหม้
ลูกบังดูเพลงไง
มันหากัน
โอ้ย
ของแป้งเส้นมัน
บ่ลุกจะได้น้องเอ้ยอยู่แต่น้องกายก็บ่บ่น
อันนี้เลยป่ะอันนี้มัน
อืม
แรงเกิน
แดง
แม่นเอาใดมาก็คือเก่าหั่นปิดน้ำรัดคือเก่า
ปวดห้อนวืดเสียบ้านนี่ ห้อนวืดอะไรเสียบ้าน
ไฟมันแล่นต่ำพังคือเก่า
ไอ้บอกเชียบเดี๋ยวห้อนวืดบ่ครับ
อะไร ฮ้อนแม่นบ่ นั่นแหละแสดงแสดงว่าตัวนี้มันเสีย
มัน มันคือจังมันหมุนบ่ได้แล้ว
แม่นแม่นมันบ่ทำงานตัว
ไอ้บอกเอาคือของเอาคืออีหยังปลาว่าใช่แต่น้ำบ่ไหลแต่น้ำบ่ไหลใดก็บ่ใดก็บ่ทำงาน
อืม แม่นแม่นแม่น
อ่าอัตโนมัติเกิน
น้ำบ่ไหลไฟก็ เอ้าไปเบิกเงินบ่ เบิกมาเพื่อน้ำไหนเด้อ ลืมเลยว่าว่านสี่หมื่น
ห้องหมู่บ้านแบงพันเงินตกเห็นบ่
อยู่ไส
ตกไปเย็ก
โอ้ยอันว่าไฟหน้าตกไอ้เสื้ออยู่หรอก เพราะประเด็นเฮียดู
ในกระเป๋ากางเกงกันไหม
บอกเมื่อวานไปซื้อแบตเตอรี่กับลูกพี่ไหม เบิกมาน้ำไหน
เอาท่านได้ให้บ่
ไปให้
เอามันให้
เจ้าไม่เป็นโอ้ยเอาเงินเอาไปเอาไปให้แล้วบอกผู้ใดเสียมาให้ข่อยซะนะ
โอ้สี่ร้อยน่ะ
คือลืมขนาด้
โอ ยง่ายตายเลยบัดนี้ข่อยก็จะ
บ่ทันลืมบ่
ข่อยก็จะคิดพ่อ ข่อยก็จะคิดพ่อ
โอ้ดีใจเบิดเลยว่ามึงลืมเนาะ
โอ้ยหากินมาซ้ำนี่ติลูกพี่
ว่ามันลืม <laughs> ดีใจเบิดว่ามันลืมแล้ว
หากินมาซ้ำนี่ลูกน้องนี่เนี่ย ตายตายลูกพี่ข่อยเดี๋ยวสิบ่พาไป
ลูกหยังก็คือเก่าตัวหันว่าแต่ลืม โอ้ย
เดี๋ยวใครขึ้นได้ได้ประมาณสามร้อย
ยังบ่ทันลืมติเว้ย
ไม่หน่อยใครขึ้นได้ประมาณสามร้อยอยู่นี่
นี่ประมาณนั้นแหละ
เขาชื่อเขาชื่อแบบนี้
อืม
ไปซื้อแบตมาใส่รถสามหน่วยหุ่นเมื่อวาน
หันของห้างราคาบ่เกินนี้ดอกหันมันห้างแล้ว
นี่ยัง นี่ป่ะ
แม่น
โอ้ยไปขายของห่างเขาจะไปแก้วท้องเหลืองท้องแดงมันมันมีสมบูรณ์นี่
อะไรเขาเอาแต่ตัวนี้
แม่นแต่ว่าราคาเขาซื้อ
เขาเอาแต่ปั๊มมันนี่
มันมีห้างหลายๆก็ดีอยู่
<coughs> แม่น
ไม่ห่างยังบ่เอาแล้ว
เด้อ
การเลี้ยงดิ
บ่เหลือไม่ห่างมัน
ลงแล้วก็ถอด
ถอดเบิ้งถอดเดี๋ยว
ผู้สาวก็แน่เว้ยแม่ห่างว่าได้ไหม
ถอดแต่หัวนี่ไป
เอาไม่ห่างงามๆนะ
มันเป็นตาอุยุอยู่ไหมแม่ห่าง
ว่าแต่แต่เก่ามันเคยมันมันมันเคยมีขายอยู่ดิอันนี้มีมันขายแยกมา
โอ้ยอย่ามาหาเฮ็ดซื้อยกสุดรถ
อิหยังเอามันก็แกะออกจังสั่นบัดนี้
เอามันเป็นชุดของมันเลยบ่นี่
แม่ครับ
อันนึงอันนี้มอเตอร์นั่นปั๊ม
อ๋อ
อืม แต่ว่าสายไฟเดี๋ยวเขาบ่ได้แถมเด้อสายยาวๆนี่เด้อ
แถมครับแถมแถมมาน้ำเสมอ
แถม
สายยาวๆนี่เด้
แถม
จักเมตร
แถมแถมแถม
สามสิบเมตรมันก็สิแถมสามสิบเมตรพุ่นติ
โอ้ยมันนี่ว่าแถมยังมันก็ได้มาซ้ำนั่นละซ้ำมือมึงนี่ละ
เอาดีๆเออนี่น่ะบอกเขาแถมก็แถมซ้ำๆนี่ล่ะ สามสิบเมตรได้เก็บไว้ได้อย่าไปถิ่มเด้
อันนี้เขาซื้อมาใส่เอาบ่ ตัวนี้เขาซื้อมาใส่เอาบ่
แม่
คิดว่าจั่งซั้นล่ะบ่อยู่นี่
หมู่เจ้าไปหาว่าตัวถิ่มเด้อสามสิบเมตรบ่แถมให้เจ้าเด้แถมก็สิแถมแต่สายนี่ล่ะนี่
อืมแม่น
เอาก็สายเครื่องมันไม่ถึง
ตัวนี้มันอยู่กับมันเนาะ
ได้ละสายสามสิบเมตรคือบ่ได้ว่าซั่นนี่เผาถิ่มแล้ว
ว่า อยู่บ้านขอยมันแถะยาวเลยดิเป็นสายแต่เป็นสายสายสีสีน้ำเงินน่ะเป็นสายสีน้ำเงินสายแปลกๆที่เป็นสายแปลกๆสิ
อืม บ้านใดก็สิคือกันเบิดนั่นล่ะ แม่นบ่แม่นเขาเจ้าซื้อมาเองต่างหากบ่เนาะท้าวเอ้ย
เฮ้ย เป็นม้าเป็นที่ขอยฟ้าค้ากันไปซื้อนี่
อืม
เพราะว่าปัญหาน้ำข่อยพ่อดูปัญหาน้ำอยู่บ้านนี่ ประปาหมู่บ้านไหมเด้อก็เป็นนั่นเด้อก็เป็นนี่นั่นประปาหมู่บ้านไหม
เออแม่นนะ
ยังกับชับลาบ
จักหน่อยก็ แซมเมิด
ยังกับชับลาบ
เด้อก็ซ้ำเมิดเดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้ประปาหมู่บ้านอยู่บ้าน
บ่ทำงานบ่อันนั้นอันนี้บ่
เอาหมุนออก
ข่อยนั่น
ถอดออกเลยบ่ตินี่
เอาไงกาวติด
เอาเอาลอกมันเบิดก่อนนั่นยังหน่อยๆนึงหั่น
โอ้ใส่กาวติดเนาะ อืม
กาวฮ้อนบ่
กาวบ่ติดน้ำก็ซึมเข้านั่น
กาวฮ้อนเด้กาวฮ้อน
ก็ใส่กาวติด
บักซ้ำสละเมิด
อย่าชื่อมูมิใช้นี่อย่าชื่อมูอันมูมิใช้กาว
ทางที่ดีซื้อใหม่แหละมันก็ได้ใช้ไฟ
เออลงคลิปเมื่อเช้าลืม
คันเราไปซ่อมซั่วสิได้ใช้
ลงไปแล้วคลิปนึงลืมเลยพ่อน่ะเกือบชั่วโมงแล้ว
มีสายกาว
อืม
นี่กล้วยหัวดอก
ต้องแต่ได้ลงโฆษณา
นี่กล้วยพญานางหัวดอกไปบ้าง
เด้
ครับป่ะ
ไปบ่เฮาไปอีกบ่ ไปเรียนน้ำเพิ่นบ่เฮาไปคั่นเอาซุ่มเพิ่นหาแล้วนะ
เบิ้งถอดเบิ้งก่อน
เดี๋ยวแบ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากปล่อยไฟคนนี้มันก็เดี๋ยวปล่อยไฟคนนี้มันมันทัวกัน
มันหยังอีกบัดนี้
ตัดเยอะก็สั่น
โอ้ยว่ะ
อืม
อย่าไฟลงเก่า
โอ้โปรดชำระค่าไฟฟ้าด้วยนะ
ปลาว่าต่อสายเก่า
อืม
ไอ้เหี้ยปลาว่าต่อปลาว่าต่อเก่า
อืม
มันไม่เก่าเนาะ
ค่าไฟฟ้าคุณยังไม่ได้ชำระคุณโปรดชำระค่าไฟฟ้าด้วยนะฟ้า
มาตัดกันก็สิได้ก็สิได้ต่อ
ก็ตัดไป
เอ้าตัดจังสั่นบัดนี้ ดูเปีย ตัวใดสายไฟสายกาวสายหยังสามสายนี่
นี่สายเก่า สองเส้นนี้ต่อเส้นได้ก็ได้
เอาไปต่อต้องไปต่อคนใด
เปิดเปิด ขันนี่ออกเลยก็ยุกเขรานก็ได้อยู่ ไอ้ คลิปตัดก็มีอยู่
หนุ่ยมึงถอดไป
พอแล้ว
เลยไปทายเสียบไหมเจ้า
หืม
ทายเสียบไหม
เจอดีกว่า
เสียบเบิ่งมาคาไฟมันมาสายมันเปียใช่กัน
นี่บอกพ่อเยลี่เสียบไปเลยตัว
ไรเท่มันเลิกอยู่เนาะ
โอ้ลงลึก
ลงลึก
แต่ว่าน้ำมันบ่เรื่องเรื่องน้ำมันก็สิบ่ทันว่า
เออว่า แต่ว่าน้ำไหลอีหลีดิ น้ำไหลอีหลี
ไม่ทายคิดได้กล้องไว้มัน
พญาลี่พญาลี่เสียบนะ
ดีดิ ดีดิ
เสียบไฟจากบ้านเนี่ย
เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กไอ้นะ
เออ เออเจ้าการเจ้างานเจ้าค่อยจ้างเสียบไฟซะก่อน นั่นน่ะปลั๊กอยู่นั่น แม่นครับแม่นแม่นนี่นี่อยู่อยู่หัวมุมแม่ โยเจ้าการเจ้างานมาเสียก่อนเสียบไฟก่อน ถอดบัดนี้ถอดถอด
ถอดไป
เฮ็ดหยังกินพอ พอเฮ็ดหยังกินเนาะนี่เนาะ
ถอดแล้ว
ถอดแล้วถอดแล้ว
เอามึงก็บายเบิ่งในเปียง
มีป่นป่าไว้มื้อนี้โอ้สุดยอดสุดยอดถอดมาเลยครับพี่น้องครับ อันนี้สิ เหยียบปิ้งบ่นี่
เข้าละบ่พออย่างนี้ยังกำลังเฮ็ดอาหารอยู่ครับพี่น้อง สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเอามาตอนนี้หน่อยนะ
ฮะ
ซ้ำน้ำไม้ติ
มีซับน้อยจังได๋
สิขุดปู โอ้
นี่ที่ชุดที่เป็นขุดปู
สุดขุดปูเด้พี่น้องสิได้จักตัวบ่
จังได๋ล่ะบัดนี้คือชุดขุดปูคือเป็นจังได๋ เสียมพอเสียม
มาฮอนมือเหิงนี่
มายืมเสียมพอ
น้องทีมเขาน้อง
บ่ได้เมื่อบ้าน
โอ้
ไปที่บ้าน
เอานี่ได้เสียมนี่มันหยังซั่น
เสียมเสียม
แต่รูปนี่แม่ฮะ
กำลังปนปลา
ที่สอง
นี่บังไฟจะลองปีใหม่บ่
โจกเดี๋ยวบอกโจกเราไปต้านแล้วเพราะมันเลิก
ครับผมคือได้อยู่หลายคนแท้ อยู่หลายคนเห็นเอาอย่างได้กินใจกันกับพ่อแหลม พ่อไหล
อืม
เสมอทางครับพี่น้อง เอาแม่ติ๋มเจ้าจะเป็นคนปลูกก็ไป
ไปนี่ล่ะ
นะจะคน
เอิ้นพญาลีไปนำแน่นั่น
ก็จะเป็นคนซอย
อืม
จะคน
มันบ่มีเสียงแม่พ่อ
ผมมีเสียงมึงเสียงไม่ใจนี่ล่ะถ้าเขาเล่าไปไปนี่ล่ะ ว่าจะกันไหนเป็นอะไรเหลียว
เอิ้นยายลีไปคนซอย
กันไปปั๊ดเลย
เออ
จักกันไหนดามเสียมจักกันไหนหางไฟ
อืม
แม่ติ๋มมันหมดสิทธิ์หา
หัวไปตั้งหัว
รอบหน้านี่
เอา
ครับแม่แม่ติ๋มก็น่าจะเป็นคนที่กับปูมออมปะนะ มืออื่นรถแห่ต้องซื้อบัตร
ครอบครัวนี่เป็นตะวุ่นวายแท้
รถแห่กันอาจจะเป็นบัตรได้จังไหนกับผู้หูนะครับทักไปทางบอลเลย แม่น ทักไปทางหัวหน้าเลยเด้อครับกลุ่มปิดเด้อครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋ว
เสียบ
ลูกชายพ่อแหลมแท้ๆบ่มาอยู่นี่ปะนะ
อืม
เอาเดี๋ยวคอยถามเจ้าเจ้าเป็นลูกชายพ่อแหลมแท้ๆบ่ ฮะ ถามก็บ่ปากถามยากยากจังได๋พ่อก็พูดจังได๋
เออ
ได้ถามเนี่ยถามไม่ยัง
ถามว่าพ่อป้ามีหอดเงินปากกาตานี่แม่ เอาคือมีเงิน เงินจากไหนมาอยู่ผมจังซี่
มันจะได้ตะ
เอามันทำไมมันสับ
ตะปูตัวนั้น
อยู่ใส่ก็ซอกหาเห็นเบิดเนาะ
อืม
โอ้มันเหลียวไปพอ
ปวดพวงเนาะ
เอาสิ
บ่ปวดพ่อไหนได้ตีบมาขึ้นก็บ่ให้ตีบลูกเต้าแม่มึงแม่ ได้ตั้งสองบาทมาขึ้นนี่แม่
อืม
อ๋ออันไว้แต่ซื้อกาแฟกินแน่ลี่ก็บ่ว่าแม่มาซ้อนี่แม่
โอ้ มาจะเล่นมาไฟ
เห็นไปแล้วพ่อ ที่มันเสียมเจ้าเสียแล้วพ่อ ที่มันมารักแล้วค่อยว่า
ผู้ใดเอาหนีเนาะ
ว่าแม่นนี่บ่ ดำด้านนี่เนี่ย
ไหน
บ่
มันเป็นล่ามด้ามผู้ให้ผู้ให้ดอก
เสียมเห็น
เสียมแล้วน่ะ
เสียมละ
กำลังหาเสียมให้แม่ติมไปก้นกับปู โอ้เนี่ย ซอยโอ้ไปเป็นคนซอยเล่าเนี่ย
พ่อใหญ่ลีสิไปก้นซอยอยู่พี่น้อง
ซอยตัดหางออกไปเพิ่นมาเนี่ยโอ้ยอย่าประวาด
บ่บ่ถามยายนุ่ยบ่
ไปถามยายหนุ่ยให้ยายหนุ่ยเดินเมียนไป
บ่ได้ถามหรอก เดี๋ยวนี้ยัง
ในครัวเฮ็ดหยังกินน้อเนาะ ไปเบิ่งครัวพี่น้องเฮ็ดหยังกิน ครัวเฮาเฮ็ดหยังกินน้อ
เจียวครับ
อาจารย์บุญเฮ็ดหยังกิน
คนตามเจียวด้วยละ
โอ้นั่นล่ะมันเข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว
ขอท้ายยังไหนดูนะ
อืม
ขอท้ายยังไหน
เข้าท่าคือเรือนี่ตัว
เตี้ย
แม่นโอ้สีผักแซ่บๆมื้อนี้เฮาป่นปลาบ่ ป่นปลาทู นี่ล่ะแนวมันคักหลาย
เตี้ยก็ไปสู้กินนี้ไหนที่กันไหนเนาะ
เดี๋ยวเชฟซื้อกินดอกโอ้ยลวกผักแซ่บๆเด้
เออ เตี้ยโอ้ยเนาะ
ผมลวกผักอยู่เรือนโอ้ยจนได้เลียมือพุ่นนี่ ผมลวกผักแซ่บตัว
เห็นว่าแซ่บเขาให้สู้กินนะเว้ย
โอ้ยก็บ่เอิ้นเนาะ ผมลวกผักอยู่
เอาเบอร์โทรเอาเบอร์โทรจดไว้เลยครับ
บ่
จด
พอแล้วนี่ซั่นนี่สุกแล้วฮะเอาเขียนเบอร์โทรไว้แม่นบ่
ฮะ แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวสิเขียนเบอร์โทรไว้ให้เด้อ
เห็นว่าเนี้ยเห็นว่าก็ได้พูดอะไรต้องเห็นว่าเก่งก็ได้
อืม จังค่อยโทรมันค่อยค่อยค่อยโทรตาม
โอ้โทรตามมาดีครับ
ค่อยโทรตามค่อยโทรตาม ผมลวกผักแซ่บตัว เฮ็ดอยู่บ้านโอ้ได้เลียมือพุ่นเด้
ครับโอ้ยเห็นไหนก็เห็นแซ่บนี่ก็มีโอกาสได้กินฝีมือเนาะ
อืม
เอ๊ะผิดได้สิมไงบ่เนาะฝีมือเนี่ยเนาะ ไปดู
บ่นานเกินรอก็ได้ซิม
โอ้ครับครับครับ
เอาเช้านี้ป่นปลาทูครับพี่น้องครับตอนนี้
อากาศครับ
อาจารย์เลี้ยงกำลัง
เอาแป้งออกครับ
เอาก้างออกป่นปลาทูกินอาหารเช้ามื้อนี้
ออกผู้เด็กกับข้าข้อครับ
อืมแม่นบ่มันบ่ออกกับค่าข้อจังซั่นใช่ไหม <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้พี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับเอฟซี
โอ้ยฟ้าไหวไหลเฝ้าไหลนะเฮ็ดเนี่ยกำลังมาแล้วเนี่ย
ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน
โอ้ยเนาะโอ้ยเสียใจ
Official ด้วยพี่น้องเด้อ
เสียใจหลาย
เวลาได้แล้วเวลาได้แล้วได้เวลาแล้ว
ใครเขาเดียวก็ได้โอ้ยเนาะ
ได้เวลาแล้ว
มองซื้อจะเสียใจเสียใจ
เสียใจเนาะ
ครับ
ตัดไว้ผลเนาะโอ
ตัดไว้พูด้
ย
บ่ได้เป็นคนจังซี่เลย
เอาติดตามคลิปใหม่ครับพี่น้องครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอ้เสียใจเด้เนาะ แต่ละบ่ถึงนั่งเสียใจบ่กว่าพอได้ตื้มเขาเยอะๆด้วยนะครับเขาเยอะๆกันด้วยนะครับ มันยังเสียใจแต่มันยังมัน